ข้าวปุ้นนี่เหนียวนุ่ม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กะมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเนาะครับ มื้อนี้ผมก็ได้แนวมาสู่กินเนาะครับ มื้อนี้ได้ข้าวปุ้นครับ มื้อนี้แหละครับ ลวกมาใหม่ๆเลยครับ ได้แต่ข้าวปุ้นนี่แหละมาสู่กันกิน เฮ็ดกินง่ายเนาะครับ มื้อนี้เป็นน้ำปลาร้าครับ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเทลงไป เทลงหมดโลด ใส่ปลาแห้งมาพร้อมครับนี่ ปลาแห้งทอดเรามาตำเนาะครับนี่ ถั่วฝักยาวครับ พริกป่นครับ เอาส่ำนี้ละ มา มาครับ มา มากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าแซ่บๆนำกันเนาะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ มา มาครับ มา แซ่บครับ ผักลวก ผักลวกมื้อนี้กะสิมีผักกาดกวางตุ้งเนาะครับ แล้วกะกะหล่ำปลี แล้วกะผักกันจองครับ ใส่ปลาทอด ปลาแห้งทอดนำเนาะครับ สิใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ครับ แต่ผมอยากใส่เนาะครับ มันจั่งข้นขึ้นมาจักหน่อยนะ ทั้งช้อนทั้งมือล่ะ จั่งแซ่บ นัวคัก ใส่ปลาแห้งนำมันก็แซ่บไปอย่างเนาะครับ สิใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ครับ แนวกินบ่มีสูตรตายตัว แล้วแต่คนมัก ก้านจองลวก ข้าวปุ้นนี่เหนียวนุ่ม ผักนี่ลวกแป๊บเดียวเด้อครับ บ่ได้ลวกโดน ถ้าลวกโดน ย่านมันเปื่อยนะ เอาพอคือจั่งน็อกน้ำร้อนนี่แหม แล้วก็เอาขึ้นเลย มา มาครับมา เฮ็ดง่ายๆเลยครับนี่ สุดยอดครับ กินผักหลายๆ มันจั่งถ่ายง่ายครับ ผักยอดอ่อนๆเลยครับเนี่ย กวางตุ้ง หมดพอดีเลยก็น้ำ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ